สวัสดีครับวันนี้ผมเฟิร์สครับในรายการ The Peak Review นะครับวันนี้ครับผมจะมาเปรียบเทียบนะครับเจ้าตัวกล้องนะครับเจ้าตัวนี้นะครับที่เราเคยทำรีวิวไปก็คือ Canon นะครับ M50 นะครับตัวแรกเลยนะครับกับตัวที่2ครับก็คือเจ้าตัว Canon นะครับ M50 Mark II ตัวนี้ครับซึ่งอันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทาง ZoomCamera นะครับที่ส่ง M50 Mark II นะครับมาให้เรานะครับได้ลองใช้ต่างๆนะครับลองรีวิวให้ทุกคนนะครับได้ชมกันครับก็เดี๋ยวเรานะครับไปรอดูรีวิวเต็มๆนะครับของเจ้าตัว M50 Mark II นะครับกันเร็วๆนี้นะครับแต่ในวันนี้ครับเราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับทั้ง 2 ตัวนี้ว่าเฮ้ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับโดยเริ่มแรกนะครับผมจะมาบอกนะครับ7ข้อนะครับที่มันมีความแตกต่างกันนะครับระหว่างทั้ง 2 ตัวนี้นะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับเจ้าตัว Canon M50 Mark II ตัวนี้นะครับจะสามารถถ่ายวิดีโอนะครับในลักษณะที่เป็นแนวตั้งได้นะครับโดยที่เรานะครับไม่ต้องไป rotate เองทีหลังนะครับคือก็มันจะรู้นะครับว่าเรานะครับกำลังใช้วิดีโอนะครับแบบแนวตั้งมันก็จะ resize ต่างๆนะครับให้เป็นแบบแนวตั้งให้เลย โดยเราไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับถือว่าสะดวกมากๆนะครับสำหรับคนที่ใช้สมาร์ทโฟนนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าสะดวกมากๆ อันนี้นะครับก็เป็นวิดีโอแนวตั้งนะครับจากเจ้าตัว Canon M50 Mark II ครับที่ได้นะครับก็จะประมาณนี้โดยถ้าใครนะครับนำไปบนสมาร์ทโฟนนะครับหรือว่านำไปใช้นะครับบนเจ้าตัวคอมพิวเตอร์นะครับคุณไม่ต้องปรับนะครับเจ้าตัว rotate นะครับให้มันมีความแนวตั้งแล้วครับเรื่องที่ 2 ครับตัวนี้นะครับเหมาะกับการ live stream มากกว่านะครับเพราะว่าเจ้าตัว M50 Mark II ตัวนี้นะครับจะมีเจ้าตัว Clean HDMI นะครับถามว่า Clean HDMI คืออะไรนะครับ Clean HDMI นะครับก็คือการส่งสัญญาณออกจากกล้องนะครับโดยไม่มีสัญญาณนะครับพวก text line ต่างๆนะครับมารบกวนครับซึ่งตัวนี้นะครับจะเหมาะสำหรับการที่เรานะครับสามารถเอาไป live stream ได้ครับแต่ทั้งนี้นะครับก็ต้องบอกนะครับว่าทั้ง 2 ตัวนะครับรองรับเจ้าตัวโปรแกรม EOS Utility ครับเราสามารถเสียบนะครับเจ้าตัว USB นะครับเข้ากล้องนะครับทั้ง 2 ตัว แล้วตัวนี้นะครับมันก็จะไปโชว์นะครับผ่านเจ้าตัวบนคอมพิวเตอร์ได้เลยครับ แต่ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าสะดวกกว่า แล้วก็มีคุณภาพที่ดีกว่าสำหรับการทำงาน live stream ครับ ข้อที่ 3 นะครับก็คือตัวนี้นะครับจะมีระบบโฟกัสนะครับที่รวดเร็วกว่าครับ ตัวนี้นะครับสามารถ tracking ต่างๆนะครับได้ค่อนข้างจะดีกว่าทำให้โยงนะครับมาถึงข้อ 4 ครับก็คือตัวนี้นะครับมีระบบ Eye Tracking AF นะครับที่ติดตามตาเรานะครับไม่ให้หลุดครับเวลาเราใช้งาน ข้อที่ 5 นะครับเจ้าตัวนี้นะครับจะมีแบตเตอรี่นะครับที่ทนกว่านะครับพอสมควรเลย โดยเจ้าตัว M50 Mark II ตัวนี้นะครับแบตเตอรี่นะครับจะเคลมไว้ที่ 305 ช็อตครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะเคลมไว้ที่ 235 ช็อตครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะแตกต่างกันแบบประมาณ 25-30%เลยนะครับ การใช้งานจริงก็ค่อนข้างจะต่างครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับที่มันมีความแตกต่าง แต่คนนะครับก็อาจจะไม่ได้รู้สึกเท่าไหร่นะครับก็คือด้านน้ำหนักครับ น้ำหนักของเจ้าตัวนี้นะครับอยู่ที่ 387 กรัม ส่วนน้ำหนักของเจ้าตัวนี้นะครับอยู่ที่ 390 กรัมครับผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นประเด็นนะครับที่จะเลือกนะครับทั้ง 2 ตัวสำหรับด้านน้ำหนักครับทั้งหมดที่พูดมานะครับ 6-7 อย่างที่ผมพูดมานะครับก็คือความแตกต่างนะครับของเจ้าตัว M50 Mark II ตัวนี้นะครับกับเจ้าตัว Canon M50 ครับหลังจากนี้นะครับผมจะมานั่งไล่สเปคนะครับของทั้ง 2 ตัวที่มันมีความเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยทั้ง 2 ตัวนี้นะครับมันมีความเหมือนกันยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับกล้องทั้ง 2 ตัวนะครับสามารถ Connect นะครับผ่านเจ้าตัวแอปพลิเคชันนะครับ Canon Connect ได้นะครับโดยเจ้าตัว Canon Connect ตัวนี้นะครับเราสามารถกดถ่ายภาพต่างๆนะครับโหลดภาพนะครับโหลดวิดีโอนะครับจากเจ้าตัวกล้องทั้ง 2 ตัวนี้มาได้นะครับค่อนข้างจะสะดวกครับแล้วกล้องทั้ง 2 ตัวนี้นะครับก็จะมีระบบบลูทูธในตัวนะครับหน้าจอของทั้ง 2 ตัวนะครับจะรองรับนะครับการปรับนะครับแบบหลากหลายทิศทางนะครับแบบนี้เลยนี่สามารถปรับนะครับได้แทบจะทุกทิศทางเลยนะครับนี่ก็ได้นะครับก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกในการใช้งานจริงนะครับสำหรับสายวิดีโอนอกจากนี้นะครับกล้องทั้ง 2 ตัวนะครับยังมี built-in flash นะครับมาให้นะครับทำให้ใครนะครับที่เป็นมือใหม่ยังไม่อยากซื้อแฟลชนะครับแต่ต้องการ range นะครับในการใช้แฟลชนะครับแบบใกล้ๆก็ถือว่าสามารถพอใช้งานได้ครับกับเจ้าตัว M50 แล้วก็ M50 Mark II ครับในระบบโฟกัสนะครับของกล้องทั้ง 2 ตัวนะครับรองรับนะครับระบบ Face Detection ครับแต่อย่างที่บอกไปครับว่าเจ้าตัว M50 Mark II ตัวนี้นะครับจะรองรับนะครับนอกจาก Face Detection แล้วจะรองรับนะครับเจ้าตัว Eye Detection อีกด้วยนะครับก็ทำให้สะดวกนะครับต่อการใช้งานมากๆมาพูดถึงเซ็นเซอร์กันบ้างนะครับเจ้าตัวเซ็นเซอร์ M50 แล้วก็ M50 Mark II ตัวนี้นะครับจะใช้เซ็นเซอร์ที่เป็น CMOS นะครับที่มีความละเอียด 24 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถถ่ายภาพต่อเนื่องนะครับได้ที่ 10 ภาพต่อวินาทีนะครับทั้ง 2 ตัวนะครับจะมีไมโครโฟน port ทั้งคู่นะครับแต่ยังไม่มีช่องเสียบหูฟังนะครับมาให้เราใช้ครับนอกจากนี้นะครับก็จะมีโหมดนะครับในการถ่ายนะครับแบบ Record Time Lapse นะครับให้เรานะครับสามารถถ่ายแบบระยะเวลายาวๆนะครับได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับส่วนที่เหลือนะครับของทั้ง2กล้องนี้นะครับผมก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นเรื่องจุกจิกนะครับที่ผมรู้สึกว่านะครับ end user นะครับไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้นะครับอย่างเช่นเจ้าตัวแบตเตอรี่ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับก็ใช้รุ่นเดียวกันนะครับแต่มีประสิทธิภาพนะครับในการใช้งานที่แตกต่างกันครับโดยราคานะครับถ้าเทียบกันนะครับเจ้าตัว M50 Mark II ตัวนี้นะครับราคานะครับจะอยู่ที่ 25,990 บาทครับส่วน M50 ตัวนี้นะครับที่เราเคยรีวิวไปนะครับเดี๋ยวขึ้นไว้ข้างบนเนาะตัวนี้นะครับจะมีราคามือหนึ่งนะครับประมาณ 20,000 บาท ซึ่ง ต้องบอกนะครับว่ามันหายากค่อนข้างจะมากๆแล้วนะครับกับเจ้าตัว M50 น่าจะต้องไปหาเป็นพวกมือ 2 แทนในราคาประมาณ 15,000 นะครับ 14,000 อะไรประมาณนี้ครับก็ลองหาดูแต่ถ้าถามนะครับว่าเฮ้ยเราควรซื้อตัวไหนดีนะครับระหว่างเจ้าตัว M50 Mark II ตัวนี้กับเจ้าตัว M50 ตัวนี้ ผมคิดว่าถ้าคุณใช้งานวิดีโอนะครับบ้างนะครับมีการ live stream บ้าง ผมคิดว่าการอัปเกรดนะครับขึ้นไปเจ้าตัว M50 Mark II ค่อนข้างจะคุ้มครับแต่ถ้าคุณนะครับเป็นสายภาพนิ่งนะครับผมคิดว่าซื้อแค่ M50 ธรรมดานะครับก็ถือว่าเพียงพอนะครับต่อการใช้งานโคตรๆแล้วครับทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นการเปรียบเทียบเบื้องต้นนะครับของเจ้าตัว Canon นะครับ M50 Mark II ตัวนี้กับเจ้าตัว Canon M50 ครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกด Subscribe นะครับให้ช่อง The Peak ของเราด้วยนะครับ ใครที่มีคำถามอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ครับมาที่ด้านใต้ได้เลยส่วนวันนี้ครับผมเฟิร์สขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ